รักษาวงจรอุบาทว์ในคนไข้กระดูกทับเส้นได้ใน สาม วิธี สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และประกอบฝังเข็มครับคลิปนี้ครับหมอจะบอกวิธีการรักษาการจัดการวงจรอุบาทว์ในคนไข้กระดูกทับเส้นได้ใน สาม วิธี เหมือนที่คนไข้รายนี้นะครับได้ทำตามที่คุณหมอซันแนะนำอ่าเห็นไหมฮะ นะครับคนไข้รายนี้ก็มีปัญหาเรื่องของเป็นหมอนรองกระดูกเส้นประสาทนะครับและกระดูกเส้นประสาทแล้วก็มีภาวะวงจรอุบาทว์ซึ่งวงจรอุบาทว์ก็คือเป็นสิ่งที่หมอซันพยายามบอกพยายามเตือนพยายามแนะนำหลายคนว่าถ้าคุณเป็นกระดูกเส้นให้คุณต้องรีบรักษาให้มันหายเพราะถ้าคุณไม่รีบรักษาให้มันหายสิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะเกิดภาวะวงจรอุบาทว์นั่นคือมีการปวดเครียดและก็นอนไม่หลับ โอเคไหมงั้นหมอซันขออนุญาตอ่าน story ของคนไข้คนนี้นะครับให้ทุกคนฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าเขามีวิธีการรักษายังไงในสามวิธีเพื่อให้วงจรอุบาทว์ของคุณลดลงนะซึ่งบอกเลยว่าวงจรอุบาทว์นี้เป็นภาวะที่ทุกคนเป็นได้อย่างแน่นอนถ้าคุณไม่รีบรักษา ผมเคยเตือนแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะคลิปนี้ขอมันเน้นอีกครั้งว่าต้องรีบรักษาเถอะก่อนที่คุณจะเกิดภาวะนี้แต่ถ้าคุณเกิดแล้วไม่เป็นไรครับนะผมขออนุญาตอ่านเนื้อหาหรือข้อมูลของคนไข้รายนี้ให้ทุกคนฟังนะขออนุญาตนะครับก็เขาบอกว่า ผมตั้งชื่อว่าเขาชื่อคุณคุณคุณอ่าเป็นคนไข้เกาหลีผมจะตั้งชื่อว่าคุณคุณหลีแล้วกันนะคุณหลีนะฮะคุณหลีนะครับเริ่มแรกดิฉันติดตามคุณหมอทาง youtube ก่อนนะครับและไล่ดูคลิปย้อนหลังดูด้วยค่ะมีความสนใจพิเศษเนื่องจากมีภาวะวงจรอุบาทเกิดขึ้นเห็นไหมแถมด้วยเส้นประสาทเกิดอาการสับสนคือแตะเหมือนเบาๆเหมือนโดนไม้หน้าสามตีเลยค่ะใครเคยเป็นบ้างภาวะนี้ผมเคยพูดไว้แล้วมันเรียกว่าภาวะ hyperalgesia นั่นหมายความว่าคุณโดนกระตุ้นเมื่อก่อน อุ้ย เจ็บแต่คุณ โอ้เจ็บเลยอย่างเงี้ยแบบเจ็บทันทีขึ้นมาทั้งที่คุณแตะเบาๆอันนี้คืออย่างที่เขาบอกเลยเป็นภาวะเส้นประสาทเกิดการสับสนเนาะจนกระทั่งอยากจะบินกลับเมืองไทยเดี๋ยวนั้นเลยเพื่อไปหาคุณหมอที่บางปะกง มีความเชื่อหมอมีความเชื่อว่าหมอคนนี้แหละรักษาฉันหายแน่ๆฟันธงแต่ก็ไม่สามารถไปได้เนื่องจากภาวะโรคระบาดนะครับและสามีไม่มีใครดูแล โชคดีที่หมอซันเปิดคอร์ส icare โฟร์ นะครับสามขั้นตอนหายปวดกระดูกเส้นเลยได้สมัครเข้ามาเรียน แรกๆและแค่รักษาที่เกาหลีให้ผ่านไปแต่ละวันเพื่อพยุงอาการไปก่อนเพื่อรอโรคระบาดให้จบนะครับขออนุญาตเล่านิดนึงนะขออนุญาตเล่าทุกคนจะได้เข้าใจไปด้วยกันเนาะโชคดีและโชคช่วยนะครับยิ่งกว่านั้นได้เพชรเสียอีกที่ได้สมัครเข้ามาเรียนคอร์สนี้วิเศษสุดๆครับความเครียดความกังวลความเจ็บปวดโยนทิ้งไปเลย กลับมาตั้งสติทุกคนอ่านนะกลับมาตั้งสติตั้งใจใส่ใจทำความเข้าใจให้มากขึ้นตอนนี้พูดได้เต็มปากเลยครับว่าดิฉันดีขึ้นมากๆถึงมากที่สุดครับอ่า ที่ตอบคำว่าหายปวดที่ตอบหายปวดใช้กับเพื่อนในกลุ่มทุกท่านเพราะดิฉันเพิ่งได้รับยาจริงๆเมื่อวันนี้ เริ่มทานจริงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเองค่ะทานไปได้หนึ่งอาทิตย์อาการที่ยังปวดเวลาก้าวเท้าแตะลงพื้นกับเวลาตื่นนอนแล้วยืดตัวแบบบิดขี้เกียจ จะปวดจากปลายเท้าวิ่งถึงสะโพกปวดจากปลายเท้าวิ่งถึงสะโพกนะครับนะ ปวดจนสะดุ้งนะหลังจากได้ยาทานเอ้ยได้ยาทา ทานยาเดินก็ไม่ปวดเลยค่ะแต่เวลาตื่นยืดตัวสุดก็ยังมีเหลือมดกัดช่วงใต้แก้มก้นบ้างอ่าตอนนี้อยู่ในช่วงการปรับยาความปวดถือว่าหาย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความเครียดความกังวลความกลัวหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีแต่ความระมัดระวังทำตามที่คุณหมอสั่งเช่นให้พักหรือหยุดทำสิ่งที่เป็นต้นเหตุ นั่งนานหรือยกของหนักสิ่งที่คุณหมอสอนเป็นความรู้ติดตัวและสามารถนำไปช่วยคนรอบข้างได้ และได้นำสิ่งที่หมอสอนเอาไปปรับใช้อย่างถูกต้องนะและนำไปปฏิบัติอย่างถูกวิธีด้วยค่ะขอบคุณคุณหมอซันมากๆขอบคุณสิ่งที่หมอซันมอบให้ทั้งความรู้ความเชื่อความรักขอบคุณจากใจจริงค่ะ คุณเห็นอะไรบ้างในประโยคที่หมอซันเล่าประมาณหนึ่งนาทีเมื่อกี้ นี่คือคนไข้จริง จากเกาหลีที่มาเข้ามาเรียนในคอร์ส icare โฟร์ ที่หมอซันออกมาแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับยา อย่างที่หมอซันบอกหมอซันทำทุกทีทุกอย่างให้คุณหายปวดให้มากที่สุดบางคนบอกไม่สะดวกจะมาที่คลินิกคลินิกอยู่บางปะกงไกลผมก็เนี่ยเปิดคอร์สนี้ออกมาบางคนบอกว่าไม่สะดวกจะมายังไม่สมัครเรียนขอไปดูคลิปฟรีผมก็เปิดช่อง youtube ให้ คือผมพยายามทุกคนหายปวดให้มากที่สุดและเช่นเดียวกันวันนี้ผมจะบอกเทคนิคหรือวิธีที่วันเนี้ย คุณหลีเนี่ย นะหายปวดจากกระดูกเส้นเขาใช้วิธีอะไรบ้างซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ผมสอนในคอร์สนั้นเหมือนกัน คราวนี้ทุกคนมาดูวงจรอุบาทก่อนครับอ่า วงจรอุบาทมีอะไรบ้างมีปวดมีเครียดแล้วก็นอนไม่หลับถูกไหมคุณปวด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 คุณเครียดเครียดนอนไม่หลับ คุณหลีก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันคุณหลีก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน นึกภาพปะคุณหลีก็มีอะไรคุณก็ก็ปวดใช่ไหมปวดจนสะดุ้งแล้วเขาเขาเขาขนาดแค่เอาเท้าแตะพื้นนะทุกคนเขาสะดุ้งเลยถูกไหมฮะ นะแล้วเขารู้สึกเหมือนมีอะไรมาแตะมาตีที่มันแบบเหมือนโดยเอาทั้งที่เหมือนมีแค่อะไรพาดผ่านเหมือนเอาไม้หน้าสามมาตีเห็นไหม เห็นไหมครับแค่เบาๆแต่เหมือนไม้หน้าสามมาตีเนี่ยมันเป็นที่บอกเส้นประสาทมันเกิดการสับสน ถูกป่ะเพราะคุณปล่อยให้อาการปวดมันเป็นเรื้อรังนานไม่ได้อันนี้ก็คือขอให้เรื่องราวคุณหลีเป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะพอคุณปล่อยให้มันปวดเรื้อรังนานคุณไม่ได้แก้ไขไม่ได้จัดการมันก็เกิดภาวะวงจรอุบาท คุณก็เกิดภาวะเครียดการนอนไม่หลับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวิธีวิธีแก้ที่สุดที่วันนี้ผมฟันสอนเข้าไปคืออันที่หนึ่งครับคุณต้องมีก่อนแรกๆคือถ้ามันคุณเกิดภาวะวงจรอุบาทแล้วบางทีเอาความรู้เราโอ๊ยไม่พร้อมคุณปวดอยู่ฉันเครียดอยู่ สิ่งที่หมอซันสอนและบอกคุณหลีถ้าจะพูดว่าอ่านเจอนะครับอ่านทันจะเห็นว่า คุณหลีเขาใช้คำว่าอ่ามีสตินะฮะเห็นไหมมีสติตั้งใจใส่ใจทำความเข้าใจให้มากขึ้นกับโรคที่ตัวเองเป็นเห็นไหมครับทุกคน เขาแค่มีอะไรครับทุกคน มีสติ โอเคไหม มันเกิดวงจรอุบาทถูกไหมมันเกิดเจ้าสามเหลี่ยมวงจรอุบาทเกิดขึ้นแล้วคุณมีภาวะเครียด คุณจะดึงตัวเองออกมาภาวะเครียดได้ยังไงอ่ะคุณก็ต้องมีสติ พอมีสติปั๊บไอ้สามเหลี่ยมนี้มันก็จะลดลง แต่ถ้าคุณปล่อยให้มันนานเกินไปคุณไม่มีสติ โอ๊ยปวดโอ๊ยปวดปวดปวดโอ๊ยปวดคุณก็จะจมปักโอ๊ยรักษามาหลายเยอะรักษามาหลายที่แล้วทำมาทุกอย่างแล้วคุณก็จมปักกับความปวดของคุณ จมปักกับความเครียดของคุณแล้วคุณก็เกิดความเชื่อใหม่ว่ามันไม่มีทางรักษาหาย ล่าสุดผมเจอคนไข้คนหนึ่งนะเป็นรักษามีบอกว่าโหเราคงปวดมากที่สุดในโลกแล้วล่ะคนนี้คนเดียวไม่มีใครปวดเหมือนเราแล้วล่ะผมบอกเลยไม่จริงครับคนไข้ที่มาที่นี่มีแต่หนักๆทั้งนั้นเอาจริงๆผมอยากให้ทุกคนแบบ ไม่ปวดดีกว่าหรือแบบไม่ต้องปวดหนักมากถ้าจะมาหาหมอซันหรือว่าว่าคือแบบเจอแต่เคสแบบสามปีบ้างห้าปีบ้าง คือผมอาจจะทำทุกอย่างให้คุณหายปวดบอกทุกอย่างเตือนทุกอย่างให้คุณหายปวด อยากให้คุณฟังแล้วคุณเอาไปใช้บ้าง โอเคไหมมันข้อแรกที่คุณใช้คือมีสติ พอมันคุณมีสติปั๊บสามเหลี่ยมคุณเล็กลงสิ่งนี้คือวิธีแก้ต่อไปคุณก็ต้องมีอะไรครับ มีความรู้ที่ถูกต้อง นึกว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ที่ถูกต้องต่อให้คุณรักษากี่วิธีก็แล้วแต่ผมพูดเลยว่ามันไม่ดีขึ้น เพราะคุณรักษาแบบไม่มีถูกต้องไง เขาอาจจะแมทกับการรักษาแบบนั้นเช่นเพื่อนของคุณบอกไปรักษาแบบนี้ดีล่าสุดผมบอกผมให้แบบเจอกินยาตัวอาหารเสริมตัวนี้ดีผมบอกว่าอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้พอกินทำไมไม่เห็นดีขึ้นแล้วมาถามผมว่าทำไมของเขาไม่ช่วยก็มันไม่ได้แมทกับคุณไงฮะ อาจจะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องสำหรับคุณไงฮะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองคุณต้องมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะเหมือนอย่างพี่พี่หลีเห็นไหม เขาก็ใช้คำว่ามีความรู้ทำตั้งอ่ะตั้งใจใส่ใจทำความเข้าใจให้มากขึ้น เห็นไหมถูกไหมที่หมอซันเปิดคอร์สมาสอนบอกว่าหนึ่ง step เป็นทำอะไรบ้าง เนี่ยเป็นวิธีที่ถูกต้อง แต่ถ้าคุณไม่อยากเรียนก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้บังคับให้ใครเรียนเพราะโอเคบางคนบอกเสียเวลานี้นะนนอันนี้แล้วแต่ผมไม่ได้เสียแต่ผมแค่ทำมาเพื่อให้คนแบบช่วยเหลือคนที่เขาอยากหายจริงๆถูกไหมแต่คุณไม่อยากหายคุณก็ไปหาความรู้กับคุณหมอคนไหนก็ได้ไม่ได้ซีเรียสคุณถามคุณหมอของคุณคุณถามเภสัชกรของคุณคุณถามคุณหมอที่คุณรักษาอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่ดีขึ้นมันมีวิธีรักษาที่ทำให้มันดีขึ้นได้บ้างไหม ผมอยากให้คุณหายจริงๆนะทุกคน โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคือมีสติก่อนเมื่อมีสติปั๊บไอ้วงจรเนี้ยมันก็จะลดลงเห็นไหม นะวันนี้เราพูดถึงวงจรอุบาทเนาะพอวงจรอุบาทลดลงปั๊บสามเหลี่ยมมันเล็กลงนะคุณเอาความรู้ถูกต้องมาจัดการเรื่องความปวด ถูกไหม อันที่สามในขณะตอนแรกบางคนบอกว่าโอ้ยาแก้ปวดก็กินแล้วสติก็ทำแล้วมันไม่ไหวจริงๆอ่ะถ้าคุณนอนไม่หลับใช่ไหม โอเคมันอาจจะเป็นต้องกินยานอนหลับก็ต้องกิน คุณอาจจะกินยาน้อยๆก่อนไม่ต้องกินเยอะมาก โอ้เดี๋ยวมันติดอะหมอซันคุณลองนึกภาพดูถ้าคุณปวดปวดปวดคุณเครียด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 คุณนอนไม่หลับปวดปวดปวดเครียดเครียดนอนไม่หลับ พอคุณนอนไม่หลับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคุณไม่ได้พักผ่อน ถูกไหม พอคุณไม่ได้พักผ่อนสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรร่างกายไม่ได้เกิดการซ่อมแซมถูกไหม ความปวดมันเกิดกระบวนการอักเสบร่างกายไม่เกิดการซ่อมแซมการอักเสบก็คือไม่หายไปถามว่าความปวดมันจะหายไปไหมไม่หายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือความปวดมันจะทวีความเพิ่มมากขึ้น เพราะคุณไม่จัดการเรื่องนอนไม่หลับ นึกภาพปะแต่ไอภาวะเนี้ยมันเป็นวงจรอุบาท ที่ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้มีหนังสือที่ไหนเขียนแต่เป็นภาวะที่ผมเจอคนไข้หมอเจอคนไข้หลายๆคนและเจอว่ามันเป็นภาวะนี้เกิดขึ้น แล้วมันแก้ยาก โอเคไหมเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขอันที่หนึ่งคุณมีสติก่อนอันที่สองคุณเอาอาศัยความรู้ที่ถูกต้องคุณจะใช้การกินยาการทำกายภาพการฝังเข็มหรือการผ่าตัดอะไรก็ได้แต่ขอให้มันถูกต้อง นึกภาพป่ะให้มันดีที่สุดสำหรับคุณให้มันเหมาะสมกับคนที่สุดสำหรับคุณ และข้อที่สามถ้านอนไม่หลับจริงก็ต้องยังไงก็ต้องอาศัยยานอนหลับ นึกภาพหรือไม่ก็ต้องใช้ยาแก้ปวดเส้นประสาทบางตัวที่ทำให้เราหลับได้บ้าง แบบนี้เป็นต้น นึกภาพป่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยหมอซันมาบอกวิธีที่จัดการเรื่องของวงจรอุบาทแบบสั้นๆให้ทุกคนเข้าใจแบบที่คุณคิมบอก นะเห็นไหมผมอยากให้เรื่อง story คุณคิมเป็นตัวอย่างว่าคุณหลีเนี่ยเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ย มันจัดการได้ มันแก้ไขได้มันป้องกันได้ และมันก็จะหายได้เหมือนกันถูกปะแล้วถามว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนไหมผมบอกเลยว่าเรื่องของไอ้วงจรอุบาทเป็นหลายคนอ่ะอันนี้คนไข้คนหนึ่งของหมอซันเห็นไหม เห็นไหมครับคนนี้ก็วงจรอุบาทเหมือนกัน แต่ตอนนี้หลุดพ้นจากวงจรอุบาทแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นยังไงฮะ วงจรอุบาทมันเกิดขึ้นแล้ว มันแก้ได้และต้องแก้ถ้าไม่แก้ มันไม่หาย ต่อให้วันนี้คุณจัดการเรื่องความปวดแทบจะหมดแล้วแต่คุณยังมีความเครียดความกังวลว่ามันจะกลับมา ผมบอกเลยว่ามันก็จะเด้งขึ้นมา อย่างนี้อย่างคลิปที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่า คุณทีเห็นไหมจากภรรยาเขาบอกว่าเมื่อก่อน ก็คือปวดแล้วก็เครียดใช่ไหมทุกวันนี้เครียดนิดเดียวเรื่องงานอาการปวดเพิ่มขึ้นพุบพับพุบพับขึ้นมาเลย มันเป็นแบบนั้นแหละ โอเคไหมครับทุกคน โอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือสามวิธีแก้การแก้วงจรอุบาทที่คุณเอาไปใช้เอาไปทำได้เลยอันที่หนึ่งคือคุณต้องมีสติก่อนอันที่สองคือหาความรู้ที่ถูกต้องอันที่สามถ้าคุณนอนไม่หลับจริงๆนอนไม่หลับเลยจริงๆ อ่ะก็อย่านอนหลับช่วยสักหน่อย เนาะแต่ก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัด นะครับเพราะว่ายาพวกนี้เราจะปรับยาเองไม่ได้เพราะหลายเคสที่หมอคนเจอเหมือนกัน ไปเอายานอนหลับที่ทำให้มันเหมือนเป็นลักษณะของสารเสพติด ซึ่งเป็นวิสัญญีแพทย์ใช้นึกภาพปะเป็นยาที่นอนหลับที่วิสัญญีแพทย์ใช้คือแบบให้ดมยาสลบคนไข้อย่างเงี้ยแล้วไปเอามาใช้แล้วมันก็เลยเหมือนใช้ผิดวิธีมันก็เลยติดอย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน โอเคไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นคลิปนี้มาฝากมาแบ่งปันไว้แต่เพียงนี้นะครับถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นๆด้วยแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอันนี้คือเป็นเรื่องของคลิปแรกก่อนอันนี้ผมพูดเรื่องของว่าหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณต้องรักษาอันที่สองคือวิธีการจัดการถูกไหมนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปใครใครมีปัญหาอะไรก็ พิมพ์คำถามมาใต้โพสต์นี้นะครับวันนี้ก็ฝากกันไว้ที่นี้ครับมากกว่าการรักษาคือการดูแลด้วยใจ เชื่อหมอซันเถอะครับวงจรอุบาทจัดการได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย